ครับ ครับตอนนี้ก็เป็นร้านผ้านะครับร้านผ้าแฟนซีของเรานะครับ วันนี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องยานเขาเบอร์เส้นด้ายที่เราจะนำมา ถักผ้าหรือทอผ้านะครับเบอร์เส้นด้ายในท้องตลาดที่เป็นสากลที่กันใช้กันอยู่นะครับ เราจะใช้ระบบของเป็นเบอร์ NE นะครับ NE ก็คือ English Count นะครับเป็นเบอร์ของมาตรฐานของอังกฤษที่ทั่วโลกเขาใช้กันนะครับ ทีนี้ก็มาคุยเบอร์ของเบอร์เส้นด้ายนะครับก็จะมีตั้งแต่เบอร์3เบอร์5เบอร์7เบอร์8นะครับเบอร์10เบอร์20เบอร์30เบอร์40ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงประมาณเบอร์100เบอร์100ทับ200ทับนะครับแต่ลักษณะของร้านผ้าแฟนซีที่เราใส่เราทำนะครับจะเป็นส่วนมากเราจะใช้เบอร์20เบอร์30เบอร์40นะครับเบอร์34บ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับเบอร์เรื่องเบอร์เส้นด้ายก็จะมีผลเรื่องกล่อมเกี่ยวกับน้ำหนักผ้ากรัม square เมตรเนื้อผ้านะครับ ที่จะมีส่วนที่ต้องใช้นะครับ ลักษณะง่ายๆเบอร์เส้นด้ายก็จะผูกพันคูณง่ายๆแบบง่ายๆนะครับแต่ถ้าเส้นด้ายมันเบอร์น้ำ เส้นด้ายมันสมมติว่าเบอร์20เนี่ยคือเลขมันน้อยแต่มันเบอร์มันจะใหญ่นะครับ นี่พูดง่ายๆแต่ว่าเบอร์20ก็ใหญ่กว่าเบอร์30นะครับเบอร์30ก็จะเล็กลงนะครับทีนี้ลักษณะของเบอร์20ก็ผ้าเวลาทอเนี่ยนะครับเอามาทอลายง่ายๆแบบซิงเกิลธรรมดาซิงเกิลเจอร์ซี่ธรรมดาผ้าเรียบนะครับเบอร์20มาทอซิงเกิลธรรมดาหน้าผ้าน้ำหนักมันก็อยู่ประมาณ170ถึง180กรัมต่อ square เมตรนี่ผ้ามันก็จะหนานะครับเป็นเบอร์20ก็ประมาณ3หลาถึง3หลาครึ่งต่อกิโลนะครับก็เวลาตัดผ้ามันก็จะได้ผ้าเนื้อน้อยน้ำหนักมันจะเยอะขึ้นนะครับ ราคามันก็จะถูกลงทีนี้ครับเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับเบอร์30นะครับเป็นเบอร์ NE 30นะครับ ก็น้ำหนักผ้าตัวนี้ก็จะประมาณ150ถึง160กรัมต่อ square เมตรนะครับก็จะเป็นผ้าก็จะเนื้อบางนะครับ ก็น้ำหนักก็จะประมาณได้เสื้อก็ประมาณ4หลาโลนะครับ4หลาโลมันก็ตัดเสื้อได้เยอะนะครับเส้นด้ายผ้าก็บางลงนะครับเนื้อผ้าเนื้ออะไรก็จะบางลงนะครับนี่คือเทคนิคของการง่ายๆนะครับต่อกรณีเบอร์40นะครับเบอร์40ก็เบอร์เล็กลงไปอีกจากเบอร์30นะครับ มันก็จะได้น้ำหนักประมาณ130 120ถึง130กรัมต่อ square เมตรนะครับผ้าก็จะได้4หลาครึ่งหรือ5หลานะครับแล้วแต่ลักษณะของลายที่ลูกค้านำไปทำนะครับ ก็จะได้ผ้าหลาขึ้นแต่ระหว่างเบอร์20เบอร์30เบอร์40 ราคาก็จะต่างกันนะครับ ราคาเบอร์ 20 ก็จะถูก เบอร์ 30 ก็แพงขึ้นมาหน่อย เบอร์ 40 ก็แพงขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเบอร์ที่มีผลต่อเส้นด้ายนะครับ ทีนี้ถ้าเบอร์ 20 ก็เป็นลักษณะของผ้าเนื้อหนาทำในหน้าตลาดที่หนาๆหน่อยนะครับ เบอร์ 30 ก็ไปน่าจะเป็นพวก spring summer อย่างนี้นะครับ ผ้ามันจะบางๆผิวๆนะครับ บน 20 30 40 นะครับ บน content เราก็สามารถเปลี่ยนได้อย่าง 100% cotton ก็ได้ เป็น TC CVC TK TR ได้หมดนะครับ บน yarn count ที่ใช้อยู่นะครับ เป็นเบอร์ที่ใช้ทั่วๆไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนั้น ก็ไปทำส่วนมากเบอร์ 20 ขีดจำกัดเขาก็จะเยอะจะน้อยนะครับ ขีดจำกัดเขาอาจจะไปทอ single jersey ได้ ทอ Lacoste ได้นะครับ ทอ rib ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเบอร์ 30 เบอร์ 40 ความหลากหลายของลายผ้าที่ไปทำนะครับซิงเกิลก็ได้ interlock ก็ได้ rib ก็ได้นะครับ ลายความหลากหลายของเบอร์ 30 เบอร์ 40 จะเยอะกว่าเบอร์ 20 นะครับ แต่ตลาดในเมืองไทยหลังๆนี่นะครับ ลูกค้าจะหันมาใช้ เบอร์ 30 มากขึ้น ซึ่งสมัยแต่ก่อนจะใช้กันเบอร์ 20 กันส่วนใหญ่ เพราะว่ามันโดยส่วนหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องของ อากาศมันไม่ร้อนเหมือนสมัยทุกวันนี้ ทุกวันนี้อากาศร้อน ผ้าก็ต้องผ้าเบาผ้าบางนะครับ ก็เลยหลังๆก็เป็นเบอร์ 30 เบอร์ 32 เบอร์ 40 ไปอย่างนั้น เบอร์ 20 ตลาดก็จะน้อยลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือเป็นลักษณะของเบอร์เส้นด้ายนะครับ ก็มีผลกับเรื่องการถักทออะไรประมาณนี้นะครับ